อาการก่อนหน้านี้คือตอนเช้าๆเวลาเราตื่นขึ้นมาเนี่ยในแต่ละวัน มันจะมีอาการที่น้องชายยังไม่แข็งตัว นะครับ แล้วก็ ในส่วนของ การที่เรา มีเพศสัมพันธ์เนี่ยก็อาจจะมีปัญหาในบางครั้งแต่ว่าไม่ถึงกับทุกครั้งนะครับที่มาตัดสินใจทำ Shockwave เนี่ยครับเพราะว่าเรา มันเป็นนวัตกรรมใหม่ แล้วก็ เราเห็นจากการรีวิวหลายๆที่แล้วก็มีการเปรียบเทียบ ในส่วนของ ข้อดีข้อเสีย แล้วก็ ที่เราตัดสินใจทำเพราะว่าเรา อยากจะดูแลและฟื้นฟู สุขภาพของเราเนี่ย ให้มันแข็งแรงแล้วก็ยังสามารถใช้งานได้ อย่างต่อเนื่องนะครับคือไม่อยากรอให้มันป่วยสักทีเดียว นะครับแล้วค่อยมารักษา ความกังวลใจก่อนทำ คือเนื่องจากการทำ Shockwave เนี่ยมันไม่ได้เป็นการผ่าตัด แล้วก็ไม่ได้มีการใช้ยาอะไรพิเศษ ฉะนั้นเป็นการกระตุ้นเพื่อให้เส้นเลือดฝอยต่างๆเนี่ยทำงานได้ดีขึ้นอันนี้คือจากการศึกษามาฉะนั้นเราจึงไม่มีความกังวลอะไร แล้วก็คุณหมอที่ดูแลเราเนี่ยก็จะเป็นคุณหมอที่เป็นผู้ชายซึ่งสามารถพูดคุย แลกเปลี่ยนแล้วก็ให้ความ คิดเห็นคำแนะนำได้ดีอย่างดีนะครับขณะทำการเข้ารับการรักษาเนี่ย ในห้องเนี่ยมันก็เป็นส่วนตัว ฉะนั้นเราไม่มีความกังวลในเรื่องของสภาพแวดล้อมอะไรเลยนะครับแล้วก็ การที่อยู่ในห้องเนี่ยก็จะอยู่กับคุณหมอเนี่ย2 ต่อ 2นะครับ แล้วก็คุณหมอก็ดูแลดีแล้วก็ในห้องเนี่ยเครื่องอำนวยความสะดวกครบครันครับเหตุผลที่เราเลือกตัดสินใจทำ ที่ โรงพยาบาลจุฬารัตน์เนี่ย ก็เพราะว่าเราเห็นการรีวิวของหน่วยงานอื่นๆซึ่ง การที่เราจะไป ทำ Shockwave ตามคลินิกทั่วๆไปที่ตั้งอยู่ทั่วไปหมดตามห้างสรรพสินค้าคือหนึ่งคือเราก็ไม่มั่นใจว่าเราจะได้พบคุณหมอจริงๆไหม นะครับแล้วก็ การที่เราเลือกมาที่นี่เรามีความมั่นใจว่า Shockwave ที่ตั้งอยู่ที่โรงพยาบาลจุฬารัตน์เนี่ย เขาเป็นโรงพยาบาลที่น่าเชื่อถือ นะครับแล้วก็มันอยู่ในโรงพยาบาลแล้วดูแลโดยคุณหมอโดยตรงนี่คือจุดประสงค์หลักที่เราเลือกมาที่โรงพยาบาลจุฬารัตน์ ความรู้สึกหลังจากทำมาเราก็ต้องบอกว่ามันมีความ ตื่นตัวกระปรี้กระเป๋าเพิ่มขึ้นนะครับแต่ก็หลังจากนี้ไปก็คงต้องไปทดลองใช้นะครับว่า ความรู้สึกต่างๆเนี่ยมันจะดีขึ้นมากกว่าเดิมไหมนะครับ ก็แนะนำนะครับที่โรงพยาบาลจุฬารัตน์อยากจะแนะนำคุณผู้ชายทุกท่านนะครับ เรา ปัญหาเรื่องของสุขภาพของน้องชายเนี่ย ไม่จำเป็นที่จะต้องรอให้มันป่วยนะครับหรือว่า ใช้การไม่ได้ ฉะนั้นควรจะต้องมาดูแลอาจจะไม่ต้องไปรออายุเยอะอายุมากนะครับ แนะนำว่าเรื่องการทำ Shockwave เนี่ย แต่ละท่านพอมีเวลาและใช้เวลาไม่มากนะครับควรจะดูแลตั้งแต่น้องชายเนี่ย ยังแข็งแรงอยู่หรือเริ่มพอจะเริ่มมีอาการอันนี้คือควรจะต้องดูแลครับ แต่ถ้าเราไป แบบป่วยเลยน้องชายใช้งานไม่ได้เลยอย่างเงี้ย คุณหมอก็จะมีวิธีการก็คือในการทำ Shockwave นะครับนะ ซึ่งมีระยะเวลาที่อาจจะต้องใช้ระยะเวลาต่อเนื่องในการรักษา นะครับแนะนำครับ อย่ารอให้มีอาการแล้วค่อยมาทำควรจะเริ่มทำ ตั้งแต่รู้สึกครั้งแรกเมื่อเรามีอาการบางอาการดังต่อไปนี้คืออาจจะไม่แข็งนะครับบางช่วงเวลา หรืออาจจะ อ่อนปวกเปียกหรือว่าในช่วงขณะที่มีเพศสัมพันธ์กัน นะครับในบางช่วงขณะ หรือเริ่มมีอาการนิ้วปลายนิ้วที่เริ่มเย็นชาอันนี้ก็คือแสดงถึงการมีโอกาสที่จะเป็นโรคได้นะครับขอบคุณนะครับสำหรับความประทับใจที่มาที่โรงพยาบาลจุฬารัตน์นะครับ ก็ตั้งแต่เดินเข้ามาน้องๆก็ยิ้มแย้มแจ่มใสครับเราเป็นผู้ชายแต่น้องๆผู้หญิงนั่นเลยยิ้มแย้มแจ่มใสก็ให้การบริการดีให้คำแนะนำดีนะครับแล้วก็รวบรัดขั้นตอนไม่ได้มานั่งรอคิวอะไรที่ยาวนานสถานที่จอดรถก็อยู่ที่อาคารหลังนี้เลยนะครับเดินเข้ามาก็สามารถพบกับ พนักงานได้เลยนะครับแล้วก็สามารถพบกับคุณหมอได้นะบรรยากาศดีครับสะอาดสิ่งอำนวยความสะดวกครบถ้วนแนะนำให้มาที่โรงพยาบาลจุฬารัตน์แอร์พอร์ตนะครับ